ตัวนี้ตัวนี้นะ เราเปลี่ยนแบงค์ พุชสวิตช์ตัวที่หนึ่งของช็อกโกแลตนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นแบงค์หนึ่งกับสองแล้ว ต่อไปเราอยากจะให้ตัว ปุ่มที่สอง ปุ่มที่สองเนี่ยเปลี่ยน เป็นกดเลื่อนข้ามแบงค์ สามกับสี่บ้างนะครับ ที่จริงผมตั้งไว้แล้วล่ะเราก็เปลี่ยนตัวนี้ ไม่ใช่เปลี่ยนดิก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ เลือกอันที่สองนี่นะ ขาวๆขึ้นเนี่ย กดเข้าไปแล้วก็ A เนี่ย ตัวข้างบนเนี่ยนะครับ ข้างบนเนี่ยให้เป็นหนึ่ง เนาะแล้วก็เลือก พี ซี เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ เลือกเป็นแปด แล้วก็กดเซฟไปนะครับแบงค์ A นะต่อไปแบงค์ B สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Have to Say Boy Channel พบกับผม Boy อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาทำไมแล้วมาทำอะไรเพื่อนๆติดตามกันให้ดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Have to Say มาด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมคลิปได้เลยครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นรูปนี้นะครับ ให้เป็นสีดำแบบนี้นะ Have to say boy chanel ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์
วันนี้เรามีสาระมาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับ tank G กับ M-Wave Chocolate แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ M-Wave นะครับ แต่ทำหน้าที่เหมือน กับ Tank G เลยนะครับเพราะว่า ชื่อเขาเนี่ยเป็น Tank G นะครับแต่เราไม่พูดถึง บริษัทที่เขาทำแล้วกันเนาะ ก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องเปลี่ยนแบงค์เพื่อนๆอาจจะเข้ามาใหม่เลยเพิ่งซื้อช็อกโกแลตมายังไม่เคยแบบเชื่อมต่อกับ Tank G นะครับตัวนี้ผมได้ทำแล้วแหละอาจจะ มีเพื่อนบางคนเนี่ยยังไม่ทราบนะครับว่าเปลี่ยนแบงค์ยังไงนะเดี๋ยวผมก็จะอธิบาย ตรงนี้ให้เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็บอกถึงการเชื่อมต่อครั้งแรกเป็นยังไงนะครับ ในการเชื่อมต่อเนี่ยเราก็จะต้องมีโทรศัพท์ เชื่อมต่อช็อกโกแลตก่อนนะครับอย่างแรกมาเรามาเชื่อมต่อกันนะครับ เอาละเพื่อนๆตอนนี้ผมได้เปิด ตัวมือถือขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เปิดบลูทูธได้เลยนะครับ บลูทูธด้านบนสีสีฟ้านะครับ เราก็ กดค้างเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ เชื่อมต่อกับช็อกโกแลต เปิดช็อกโกแลตขึ้นมานะครับเพื่อนๆ โอเค เราเปิดช็อกโกแลตขึ้นมานะครับ เราก็เชื่อมต่อกับช็อกโกแลตให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อแล้วไฟตรงนี้สีน้ำเงินนะครับ จะหยุดกระพริบนะครับ เราก็ออกจากหน้าตัวนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเปิด application ตัวนี้ของเขามานะครับ นี่นะ ที่ผมลากมาเนี่ยข้างล่าง กดเข้าไปครับ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ นี่นะ กดเข้าไป เราจะเลือกเป็นตัว Advanced นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ย เราอยากจะให้ปุ่ม Control Switch ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวแรกให้เป็นเปลี่ยนแบงค์เป็นหนึ่งกับสองเนาะ หนึ่งกับสองนะครับ เราก็อันนี้ผมทำไว้ เดี๋ยวผมลบก่อน delete delete ไปโอเค เรามาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเพื่อนๆ ตัวแรกนะครับ เป็นตัวที่สองนี่ ตัวนี้นะครับ สองเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนแบงค์ได้นะครับ ไปหนึ่ง สองนะครับ เรามาดูผมที่มันไม่มีเนาะ ผมลบไปแล้วใช่ไหม กดบวกตรงนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เรา เราเลือกที่ A ก่อนนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เราเลือกเป็น เราเลือกเป็น พี ซี นะครับ ให้ตัวที่ตัวบนเนี่ยเป็นหนึ่งเนาะ แล้วก็ตัวล่างเนี่ยเป็นศูนย์นะครับผม แล้วเราก็กดเซฟไปเลยนะครับ แล้วก็มาเลือก แบงค์ B นะครับ กดเข้าไป มาเลือกแบงค์ B เสร็จปุ๊บ เราก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ แบงค์ B เนี่ยก็จะเราจะให้เป็นเลื่อนเป็นแบงค์ที่สอง อันนี้ก็คือหนึ่งถูกแล้วนะครับ ตัวแรก แล้วก็ตัวล่างเนี่ยเป็นสี่นะครับ เรากด พี ซี ไว้นะครับ เลือกเป็น พี ซี ไว้ ด่างสี่นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่ง เนาะ อ่าในแบงค์ในแบงค์ B นะ ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นสี่นะเรากดสี่ไปแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครเป็นศูนย์อยู่ก็ให้เปลี่ยนเป็นสี่ถ้าใครเป็นหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นสี่นะครับ เปลี่ยนง่ายๆก็คือเราติ๊กไปตรงนี้นะครับ ให้เป็น สีขาวแบบนี้ แล้วก็กดลบหรือไม่ต้องลบก็ได้กดสี่เข้าไปเลย มันก็จะเป็นสี่เหมือนเดิม หรือว่าลองกดห้านะครับ อ่ามันก็จะเป็นห้าถูกไหม อ่าคราวนี้เราย้ำไปอีกทีหนึ่งแล้วกดเป็นสี่ เปลี่ยนเป็นสี่แล้วก็คราวนี้ก็เซฟ นะครับ ตรงนี้ สามารถเปลี่ยนแบงค์ได้แล้วนะครับหนึ่งเป็นสองนะ อ่าคราวนี้เราปิดบลูทูธ ปิดบลูทูธที่ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ปิดไป ให้ช็อกโกแลต นะครับกระพริบแบบนี้ นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เปิด tank G ขึ้นมานะครับ แล้วเรากดแบงค์ที่หนึ่งเอ่อปุ่มที่หนึ่งซิว่า ช็อกโกแลตเนี่ยจะทำหน้าที่เปลี่ยนเป็นหนึ่งได้หรือไม่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งกับสองแล้วนะครับ อย่างนี้นะ อันนี้คือการเปลี่ยนแบงค์ขึ้นกับลงนะครับ แล้วเราจะ อยากจะให้ ปุ่มที่สองเนี่ย เปลี่ยนแบงค์บ้างจะทำไง ก็เหมือนกันครับ เรามาดูที่เครื่องนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนออยากจะตั้งค่าช็อกโกแลตนะครับ ให้เราปิด tank G ไปก่อน หรือว่าปิดบลูทูธของ tank G ไปนะครับ คือกดค้างไปเลย กดให้สีเขียวของ tank G เนี่ยหายไป แบบนี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไฟของช็อกโกแลต จะกระพริบ แล้วเราก็เปิดบลูทูธในตัวเครื่องนี้นะครับขึ้นมา เรากดค้างเข้าไป คราวนี้เรามาเลือกที่ Push Switch เนาะเหมือนเดิมนะครับ อ่าคราวนี้ช็อกโกแลตก็จะหยุดกระพริบ แล้วนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดที่ แอป เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยกด กดแอปให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะ กดให้เป็นหน้าตาแบบนี้ก่อนนะครับ กดปุ๊บคราวนี้เขาจะรันรันใหม่ได้นะครับ ถ้าใครยังค้างอยู่ในแอปอยู่อ่ะ หมายถึงว่า เราปิดบลูทูธไปใช่ไหม เขายังค้างอยู่หน้านี้อยู่ ถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปเลยเนี่ย กดเข้าไปตั้งค่าอะไรเนี่ย มันก็จะไม่มีผล ให้ออกไปหน้านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดเข้ามาใหม่นะครับ เขาถึงจะรันให้แอปทำงานได้นะครับ คราวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ เราเปลี่ยนแบงค์ footswitch ตัวที่หนึ่งของช็อกโกแลตนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นแบงค์หนึ่งกับสองแล้ว ต่อไปเราอยากจะให้ตัวปุ่มที่สอง ปุ่มที่สองเนี่ยเปลี่ยนเป็นกดเลื่อนข้ามแบงค์สามกับสี่บ้างนะครับที่จริงผมตั้งไว้แล้วล่ะเราก็เปลี่ยนตัวนี้ ไม่ใช่เปลี่ยนดิ ก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ เลือกอันที่สองนี่นะขาวๆขึ้นเนี่ย กดเข้าไปแล้วก็ A เนี่ย ตัวข้างบนเนี่ยนะครับ ข้างบนเนี่ยให้เป็นหนึ่งเนาะแล้วก็เลือก พี ซี เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ เลือกเป็นแปดแล้วก็กดเซฟไปนะครับแบงค์ A นะ ต่อไปแบงค์ B เปลี่ยนเป็นแบงค์ B ละ มานี่ละแบงค์ B นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตัวนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วหลังจากนั้นให้เราเลือกตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น พี ซี แล้วก็ตรงนี้เป็นสิบสองนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบงค์ที่สี่ละนะฮะโอเคเราก็กดเซฟไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเรากดออกไปเลย หรือว่ากด Home แล้วก็ปิดไอ้นี่ไปก่อนก็ได้นะครับ ปิดบลูทูธลงไปเลยนะครับ ให้ช็อกโกแลตนะครับกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็กดค้างปุ่มสองปุ่มนี้ค้างไว้เลยนะครับ ให้สีเขียวขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรากดอีกหนึ่งทีเพื่อเปลี่ยนเป็นโหมดปกตินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราลองกดหนึ่งดูซิปุ่มที่หนึ่งนะครับของ foot switch เขาเปลี่ยนได้ปกติ ลองมาดู foot switch ตัวที่สองนะครับอ่าเห็นไหมก็เป็นสามกับสี่แล้วนะครับ แบบนี้ สมมุติว่าไม่เอาแบงค์ละ เบื่อแบงค์นะครับ ไม่เปลี่ยนเป็นแบงค์ละ อยากจะให้ปุ่มหนึ่งเนี่ยเลื่อนจากตรงนี้นะครับ ปุ่ม A ไปปุ่ม B ทำไง ตอนนี้เราก็มาดู ใช้หลักนิดนึงนะครับ เรากด ให้สีเขียวหายไปอีกทีนึง เพื่อไม่ให้บลูทูธ ช็อกโกแลตไปเชื่อมต่อกับ tank G นะครับ เราก็กดบลูทูธขึ้นมานะครับ กดบลูทูธขึ้นมา คราวนี้ก็เชื่อมต่อ foot switch เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เขาเชื่อมต่อแล้ว เราไม่ต้องไป กดอะไรนะครับ เราก็ไปที่แอปเหมือนเดิม เราอยากให้ปุ่มหนึ่ง นะครับ เป็น A กับ B มา เรามาดูกัน กดเข้าไป ปุ่ม A ปุ่ม A ก็คือตัวนี้โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปุ่ม A คือตัวนี้เนาะ เรากด เข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน A เนี่ย ต้องเปลี่ยนไหม เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราไปเปลี่ยนที่ B B แทนตรงนี้ กดเข้าไป นะครับ แล้วก็มากดตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เพื่อ เปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้นะครับให้เราย้อนไปดูก่อน A A เป็นอะไร หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ถูกไหม ตัว B ก็ต้องเป็น อะไรครับ นะ เราลองไปเปลี่ยนดิ เป็นอะไร เมื่อกี้เป็นศูนย์เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งครับสี่จากสี่เนี่ยเป็นหนึ่ง นะครับ เป็นหนึ่งหนึ่งเนาะ เราก็เลือกเป็น พี ซี เหมือนเดิมนะครับ พี ซี เหมือนเดิมตรงนี้ อ่าเราก็กดเซฟไป เราไปดูซิว่า ปุ่ม ฟุตสวิตช์ ตัวที่หนึ่งจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้บอกค่อนข้างละเอียดนะ อ่าแล้วเราก็กด สองปุ่มค้างไว้ นะครับ แล้วก็ กดอีกทีหนึ่ง แล้วดูปฏิกิริยาของฟุตสวิตช์ที่เรากดนะครับ ว่าจะ แทงค์ G จะเป็นยังไงนะครับ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแบงค์หนึ่งอยู่ ให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะครับ เลขที่ผมบอกเนี่ย มันมี หลักของมันนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ปิดตัวนี้ก่อน <coughs> คลิปยาวนิดนึงนะครับ คราวนี้เขาเชื่อมต่อแล้วนะ แล้วก็กดให้มันรันใหม่เนาะ คราวนี้เราก็เลือก Advanced เหมือนเดิมนะครับ หลักใจความเรามาดูเรามาดูอันแรกนะครับ A เนี่ย ที่ผม เขียนไว้เนี่ย มันก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมศูนย์คืออะไร ศูนย์คือ Foot Switch A ของช็อกโกแลตตัวที่หนึ่ง นะครับ จำไว้ให้ดี เพื่อนๆนับอย่างนี้เลยศูนย์ B ก็เป็นหนึ่ง C ก็เป็นสาม D ก็เป็นสี่ ให้เป็นศูนย์หนึ่งสองสามนี่หว่าไม่ใช่ไม่ขอโทษขอโทษ อ่า Foot Switch A เนี่ย ก็เป็นศูนย์ถูกไหม B เป็นหนึ่ง C เป็นสอง D เป็นสาม พอขึ้นแบงค์ใหม่นะครับ แบงค์ใหม่ก็คือ เราอยากให้ tank G เนี่ยขึ้นแบงค์ใหม่ละ นะครับเป็นแบงค์ที่สองตอนแรกเป็นแบงค์ที่หนึ่งใช่ไหม เราอยากให้เป็นแบงค์ที่สอง ก็เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจาก ศูนย์นะครับ ให้เป็นสี่ เปลี่ยนจากศูนย์ให้เป็นสี่นะครับ มันก็จะ เป็นแบงค์ที่สองแล้วนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนับให้เพื่อนๆนับอย่างนี้นะครับเอาง่ายๆเลย นะครับ นับใหม่นะ ศูนย์คือ foot switch ตัวที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็นับไป อยากได้แบงค์ที่สองเราก็นับไปศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแบงค์สองแล้ว นับจากสี่ไปเอาแบงค์ที่สามแบงค์ที่สามก็เป็น สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าเป็น แบงค์ที่สามนะครับ เราอยากได้แบงค์สี่ล่ะ เราก็นับไปจากแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับเป็นสี่แล้วนะครับเราอยากได้แบงค์ที่ห้านับไปสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่ามันก็เป็นสิบหกแล้ว สิบหก อยากได้แบงค์หก นะครับเราก็นับไปสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่าก็เป็นแบงค์ ที่หกแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับก็มีจะหลักใจความที่นับง่ายๆประมาณนี้นะครับ ตัวเลขไม่น่าจะซับซ้อนนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะเข้าใจแล้วตอนนี้ยิ้มแล้ว <laughs> สบายกูละอะไรเงี้ย นะ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็บอกเพื่อนๆที่ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแบงค์ใช้ช็อกโกแลตเปลี่ยนแบงค์ได้เองนะครับ วันนี้ก็มาดูคลิปของผมแล้วก็ นำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแบงค์ หนึ่งแบงค์สองแบงค์สามแบงค์สี่ ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แค่เราเนี่ยใช้ footswitch ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มเนี่ยสี่ปุ่มแค่นั้นเองนะ ก็สามารถที่จะควบคุม tank G ได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ถ้ามีสาระยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนของเพื่อนๆได้มาดูคลิปนี้กันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามใดนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ แล้วคลิปนี้ผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ให้เป็นค่า C นะครับ ค่า cc นะครับ ของ ช็อกโกแลตไว้ให้ด้วยนะครับ มันอาจจะผมไม่รู้ว่ามันละเอียดหรือเปล่านะครับ แต่ผมใช้หลักการนะครับ เอามาปรับใช้กับ ช็อกโกแลตทั้งหมดเลยนะครับ ใน ลิงก์ ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ tank G นะครับ ผมก็มีลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ ใครอยากโหลดแอป tank G นะครับ แล้วก็โหลดแอปช็อกโกแลต ผมก็ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ช่อง Have to Say ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ วันนี้ผมบอยขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ พบกันใหม่คลิปหน้า